เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ถล่มเอาชนะทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันมาได้แบบขาดลอยถึง 3-0 จากการทำประตูของทางเลวิสคูมัสในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกก่อนที่ทางเจเดนแดนจะมาเหมายิงอีก2ลูกในครึ่งเวลาหลังช่วยให้ทีมของเรากรุยทางผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ8ทีมสุดท้ายในศึก FA คัพได้สำเร็จ นั่นทำให้เราจะได้ไปทำศึกแดงเดือดกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการแข่งขันรอบต่อไป ทั้งนี้จากผลงานที่ยอดเยี่ยมของบรรดาดาวรุ่งทั้งหลายของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของแดนส์ที่โดดเด่นเสียเหลือเกินแม้ว่าเขาจะถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองก็ตามที นั่นจึงทำให้ทางฮาร์วีย์ เอลเลียตดาวเตะรุ่นพี่ได้ออกมากล่าวยกย่องผลงานของเขาเป็นการพิเศษและเชื่อมั่นว่าดาวเตะวัยเพียงแค่18ปีรายนี้จะมีอนาคตที่สดใสรอเขาอยู่ข้างหน้า ในสัปดาห์นี้มันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่ออย่างยิ่งเลยนะเอลเลียตกล่าว เราเพิ่งจะคว้าแชมป์คาราบาวครับมาครองได้สำเร็จและเราก็กรุยทางผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของการแข่งขันในศึก FA ครับได้ตามเป้าหมายอีกด้วย มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆกับการลงสนามเมื่อคืนก่อนนี้เราลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องทำเราก็แค่ต้องการจะโฟกัสกับการคว้าชัยชนะให้ได้และดูมันไปทีละเกมที่ผ่านไป บรรดาดาวรุ่งของทีมเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะโดยเฉพาะในรายของทางเจเดนแดนที่ลงสนามมาในการแข่งขันฤดูกาลนี้เขาเองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง ไหนๆก็พูดถึงบรรดาแข้งดาวรุ่งภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมธจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูนักเตะระดับซีเนียร์ที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งให้กับทีมของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเรานั่นเองหลังจากโดยปกติแล้วตำแหน่งโดยธรรมชาติของเขาก็คือการลงเล่นเป็นปะกหลังตัวกลาง ทว่าเจ้าตัวก็ถูกทางออกมายืนเป็นแบ็คขวาอยู่หลายครั้งในช่วงที่ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้รับบาดเจ็บไปเช่นเดียวกับการโยกมายืนขัดตาทัพทางฝั่งของแบ็คซ้ายด้วยในตอนที่ทางแอนดรูโรเบอร์สันและคอสตาซิมิคาสลงสนามไม่ได้อีกด้วย ล่าสุดเขาก็ยังได้ตำแหน่งใหม่ขึ้นมาอีกกับการถูกดันขึ้นมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคอยตัดเกมอยู่ที่หน้าแผงแบ็กโฟร์ของทีมเราเรียกได้ว่าเขาคือนักเตะที่ตอบโจทย์ได้ในทุกสถานการณ์ของทีมอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะได้โอกาสลงสนามไปแล้วในเกมระดับสูงมากกว่า 200 นัด แต่ตัวของโกเมสเองก็ยังไม่สามารถที่จะเบิกล่องประตูแรกของเขาได้ นั่นจึงทำให้แฟนบอลในสนามพยายามที่จะส่งเสียงตะโกนเรียกร้องให้ทางโกเมสลองยิงประตูเองดูบ้าง เพื่อให้เขามีความครบเครื่องในทุกด้านมากยิ่งขึ้นไปอีกในตัวของเขาเอง ทว่าล่าสุดเมื่อนักข่าวเอาเรื่องนี้มาสอบถามกับตัวของทางเยอร์เกนคล็อปเขาก็พูดกลับมาแต่แฝงความในเพื่อหวังจะเบรกแฟนบอลทั้งหลายให้โกเมสได้รักษาสมาธิในการเล่นของตัวเอง ในตอนนี้โจโกเมสต้องขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับด้วยนะคล็อปกล่าว แต่จากแนวทางการเล่นที่เขาแสดงมันออกมาให้เห็นเขาก็ทำมันได้อย่างสุดยอดมากๆเลยล่ะ มันเป็นเรื่องที่ดูสนุกและทำให้เรายิ้มได้นะกับการที่ผู้คนตะโกนให้เขาลองยิงประตูเองดูบ้างแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพวกเขาเหล่านั้นก็คือได้โปรดให้เขาอยู่ตัวคนเดียวเถอะ เราต้องให้เขามีสมาธิกับเกมการเล่นนะต้องให้เขาได้จับจังหวะของตัวเองในช่วงเวลานั้นๆของเกมหากใครก็ตามที่ตัดสินใจยิงประตูจากระยะ 40 หลาเพียงแค่เพราะว่าแฟนบอลจากบนอัฒจันทร์ตะโกนลงมาให้ทำแบบนั้นแล้วล่ะก็ผมเองคงจะรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากเลยล่ะ อย่างไรก็ตามผลงานของเขาในเกมที่ผ่านมานั้นมันก็ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทางโกเมสทำได้ดีมากๆเขาสุดยอดจริงๆเลยนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้กับเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางไมเคิล เอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬามือทองของทีมเราที่ได้สร้างชื่อเอาไว้มากมายกับการอยู่เบื้องหลังบิ๊กดีลของทีมเราตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาก่อนที่เขาจะอำลาสโมสรไปแบบสุดช็อกเมื่อช่วงซัมเมอร์ของปี 2022 ในตอนนี้เจ้าตัวเองก็ไปเปิดบริษัทเป็นที่ปรึกษาด้านฟุตบอลโดยให้บริการเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกและการทำวิจัยเกี่ยวกับฟุตบอลโดยมีสโมสรอย่างทางโบลตันวันเดอเรอร์ที่เข้ามาเป็นลูกค้าใช้บริการบริษัทดังกล่าวของเขาอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามชื่อของเอ็ดเวิร์ดเองก็ได้ถูกโยงเข้ากับบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่มาโดยตลอดหลังเขาพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วถึงฝีไม้ลายมือในการเจรจาชั้นครูของเขาระหว่างที่ทำงานให้กับทีมของเรา ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ได้ระบุว่าตัวของทางเอ็ดเวิร์ดเองได้มีการตอบปฏิเสธข้อเสนอจาก2ทีมระดับท็อปของประเทศอังกฤษไปแล้วไม่ว่าจะเป็นทางเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต่างก็พยายามจะเกี่ยวพาราสีให้เขาไปนั่งเป็นผู้อำนวยการสโมสรคนใหม่ของพวกเขาด้วย ขณะเดียวกันมันก็ยังมีกระแสข่าวลือตามมาอีกด้วยว่าตัวของเอ็ดเวิร์ดอาจจะกลับมารับงานกับทางลิเวอร์พูลอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ในฐานะผู้อำนวยการกีฬาของทีมเราหลังจากทางยอร์กชมัตเคอร์ผู้อำนวยการกีฬาชั่วคราวไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้หลังจากตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปเองก็เตรียมวางมือจากการคุมทัพในถิ่นแอนฟิลด์ไปตอนช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ นั่นจึงทำให้ฝ่ายบริหารของสโมสรเชื่อว่าการดึงตัวเอ็ดเวิร์ดกลับมาเป็นแกนหลักในการกำหนดทิศทางของสโมสรต่อไปในอนาคตจะช่วยอุดช่องว่างดังกล่าวได้แบบไร้รอยต่อ แม้กระนั้นล่าสุดทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดเจ้าของฉายาเทพเดวิดซึ่งปัจจุบันก็ทำงานให้กับทาง The Athletic อยู่ด้วยก็ได้มาปฏิเสธรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นเลยว่ามันไม่มีมูลความจริงและตัวของเอ็ดเวิร์ดเองก็ไม่ได้มีแผนการจะกลับมารับงานนี้ในอนาคตอันใกล้อย่างที่มีความพยายามจะกล่าวอ้างกัน เราอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดไม่ได้สนใจจะกลับมารับงานเป็นผู้อำนวยการกีฬาอีกครั้งเขาอยากจะทำงานอะไรในระดับที่สูงขึ้นกว่านั้นออนสตีนระบุ มันมีรายงานข่าวที่ได้กล่าวอ้างออกมาอีกว่าเขาเรียกร้องขออำนาจในการบริหารจัดการทีมแบบเบ็ดเสร็จหากลิเวอร์พูลสามารถให้ตามที่เขาขอเขาถึงจะยอมรับข้อเสนอของพวกเขาเอาไว้พิจารณา อย่างไรก็ตามแม้มันจะมีกระแสข่าวลือออกมาเช่นนั้นแต่เรื่องการกลับมาที่แอนฟิลด์สิ่งที่ผมเข้าใจก็คือมันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแบบนั้นเกิดขึ้นเลยนะ อันที่จริงแล้วทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปมีการยื่นข้อเสนอเพื่อขอดึงตัวเขากลับมาทำงานที่ลิเวอร์พูลเป็นคำรบที่2จริงแต่ในการทาบทามตั้งแต่ครั้งแรกของพวกเขาเลยเอ็ดเวิร์ดก็ได้ตอบปฏิเสธโอกาสดังกล่าวกลับมาเช่นเดียวกันกับทางเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถูกตอบปฏิเสธไปด้วยเช่นกันยังหมายรวมถึงสโมสรอื่นๆอีกหลายทีมด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นข่าวใหญ่ที่กลายมาเป็นพาดหัวข่าวของสื่อหลายสำนักเกี่ยวกับอนาคตของทางชาบีอลอนโซนายใหญ่ไฟแรงของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกันบ้าง อย่างที่เราทราบกันดีว่าเขาเป็นตัวเต็งแบบนอนมาที่จะเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางลิเวอร์พูลต่อจากเยอร์เกนคล็อปหลังจากสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ทั้งนี้เมื่อวานนี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาอีกว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ได้ส่งทีมงานของสโมสรไปพูดคุยกับทางเอเย่นส่วนตัวของอารองโซในเบื้องต้นไปแล้วถึงความเป็นไปได้ในการกลับมารับงานที่แอนฟิลด์ซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดเดิมอันเป็นที่รักยิ่งของเจ้าตัวแล้วอีกด้วย ล่าสุดมันก็ได้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมออกมาอีกเมื่อทางทีมทอล์กสื่อชื่อดังได้รายงานข่าวว่ามันมีการยื่นข้อเสนอเงื่อนไขส่วนตัวให้เจ้าตัวพิจารณาแล้ว ลิเวอร์พูลได้เสนอสัญญา 3 ปีให้กับทางชาบี้ อลองโซไปแล้วนะ ทีมทอล์กระบุ ผลการพูดคุยระหว่างทั้งสองฝ่ายเป็นไปด้วยดีเมื่อลิเวอร์พูลต้องการที่จะเอาชนะทางบาเยิร์นมิวนิกในศึกแย่งชิงลายเซ็นของอลองโซ หากพวกเขาสามารถตกลงกันได้การประกาศแต่งตั้งเขาขึ้นมาอย่างเป็นทางการจะถูกชะลอเอาไว้ก่อนจนกว่าที่ทางเยอร์เก้นคล็อปจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปเพื่อเป็นการให้เกียรติกับเขา อันที่จริงแล้วตัวของอลองโซเองก็รักช่วงเวลาของเขาที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะแต่ตัวของเขาเองก็มองว่าโอกาสการเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลเป็นอะไรที่ใหญ่เกินกว่าที่เขาจะตอบปฏิเสธได้ แล้วตัวของเขาเองก็ยังมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าเขามีคุณสมบัติพร้อมที่จะเข้ามารับงานต่อจากทางเยอร์เกนคล็อป แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ